สวัสดีครับผมแรงจาก Phalain นะครับผมวันนี้เราก็มาเจอกันประจำสัปดาห์เหมือนเดิมนะครับก็โปรเจกต์ที่ผมจะเล่าให้ฟังวันนี้ก็คือ Avalanche นะครับ Avalanche คล้ายๆกับ Ethereum คล้ายๆกับ Solana ที่เราเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้นะครับก็คือให้คนมาพัฒนา DApp บน chain ของเขาใช่ไหมครับ ก็ Avalanche เนี่ยเขาใช้ระบบเรียกว่า Proof of Stake นะครับแต่ว่าเขาจะมีเทคโนโลยีพิเศษเพิ่มขึ้นมาตรงเขาเรียกว่า DAG นะครับ DAG Consensus เนี่ยก็คือ สมมติมี node ที่ต้องการจะ ที่รอยืนยันธุรกรรมอยู่10,000 node นะครับ แทนที่จะ10,000 node เนี่ยจะยืนยันธุรกรรม ด้วยกันทั้งหมดพร้อมกันเลยเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีการสุ่มมาแทนก็คือเลือกใน10,000 node เนี่ยสมมติสุ่มมา10 node นี้มายืนยันธุรกรรมนะก็คือ วิธีที่ทำอย่างเงี้ยเนี่ยมันได้ข้อดีเพิ่มขึ้นมาตรงที่เขาสามารถรองรับธุรกรรมได้มากขึ้นนะครับก็คือ ใน1วิเนี่ยเขาสามารถทำธุรกรรมได้ 4,500 ธุรกรรมต่อวินาทีนะครับแล้วก็ธุรกรรมหนึ่งเนี่ย จะเสร็จสมบูรณ์ภายใน3วินาทีนะครับก็คือ ทำ transaction ได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ธุรกรรมเนี่ยเสร็จเร็วมากขึ้นนะครับอาจจะไม่เร็วที่สุดนะครับผมแต่ว่าเร็วเร็วขึ้นนะครับแล้วก็เขาแก้อีกปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือ 51% attack นะครับก็คือความแข็งแรงของระบบเนี่ยมีมากขึ้นนะครับผมก็คือได้ความปลอดภัยมากขึ้นได้ความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับถ้าเทียบกับ chain Ethereum ใช่ไหมครับผม การทำงานของ Avalanche เนี่ยเขาจะแบ่งเป็น3ระบบหรือ3 chain หลักๆนะครับผมก็เขาเรียก X chain C chain แล้วก็ P chain นะครับเจ้า X chain เนี่ยก็คือแบบทำธุรกรรมทั่วไปครับส่วน P chain เนี่ยคือเป็นสร้าง subnet ขึ้นมาครับสร้าง node ต่างๆนะครับผมส่วน C chain เนี่ยก็คือเป็น smart contract ที่เขียนโดย EVM ครับก็คือเป็น smart contract มาจาก Ethereum นะครับคือเรามี smart contract อยู่ Ethereum เนี่ยเราสามารถเอามาใช้ที่ Avalanche ได้เลยนะครับก็คือมาใช้บน C chain นะครับผม ก็ supply ของ Avalanche เนี่ยมีทั้งหมด720 ล้านเหรียญนะครับก็เหรียญเนี่ยของเขาเนี่ยหลักๆก็คือจ่ายเป็นพวก ค่าแก๊สค่าธรรมเนียมอะไรพวกนี้นะครับผม ก็ ต่อไปเราไปเริ่มข่าวประจำสัปดาห์แล้วกันนะครับก็หลักๆก็คงจะเป็นข่าวสงครามเหมือนเดิมใช่ไหมครับ ก็ ข่าวสงครามก็ตอนนี้สงครามก็ยังดำเนินต่อไปนะครับผม ก็มีข่าวมาเยอะแยะมากมายนะครับแต่ล่าสุดเนี่ย ก่อนอาทิตย์ที่แล้วครับรัสเซียเริ่มประชิดเคียฟมาเรื่อยๆใช่ไหมครับแต่ตอนนี้กระแสเริ่ม เรียกว่ารัสเซียเริ่ม ไปข้างหน้าได้น้อยลงนะครับ เมืองบางเมืองเนี่ยยูเครนเริ่มยึดคืนได้บ้างนะครับผมแล้วก็ มันมีเรื่อง ปกติเวลาเราจะโจมตีประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยเราจะต้อง เส้นทางการโจมตีเนี่ยเราต้องเก็บไว้เป็นความลับใช่ไหมครับแต่ว่าทางรัสเซียเนี่ยเหมือนเขาจะต้องการโชว์ศักยภาพโชว์แสนยานุภาพใช่ไหมก็เลยเหมือนมีการไลฟ์ว่าเขาจะขนคนไปทางนู้นทางนี้นะครับ ทีนี้ ก็เลยโดนทางยูเครนเนี่ย โจมตีนะครับก็คือที่ท่าเรือเนี่ยโดนโจมตีไปนะครับก็คือเหมือน เหมือนเขารู้ว่าจะขนไปทางไหนเนาะแล้วท่าเรือเนี่ยเขาก็รู้ตำแหน่งแน่นอนนะครับคือมันห่างจากเคียฟต้อง100กว่าโลเนี่ยแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเทคโนโลยีสมัยนี้ใช่ไหมเขาก็สามารถโจมตีได้ก็ทำให้แบบ รัสเซียมีปัญหาในการเติมเสบียงหรือว่า ขนย้ายยุทโธปกรณ์นะครับคือเขาอยากลดการขนเสบียงทางบกนะเขาก็ไปใช้ทางน้ำแต่ว่า ดันเปิดเผยว่าเขาจะทำอย่างนู้นอย่างนี้นะก็เลยทำให้ UK เนี่ยสามารถโจมตีได้นะครับ ก็ต้องดูต่อไปนะว่าสงครามจะจบยังไงแต่ว่ายิ่งยืดเยื้อยิ่งมีปัญหานะตอนนี้เงินเฟ้อในรัสเซียขึ้นเยอะพอสมควรแล้วตอนนี้ไป 14% ได้แล้วนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้เขาขึ้นดอกเบี้ยเป็น 20% แล้วใช่ไหมครับก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ว่า มีข่าวข่าวหนึ่งก็คือ ผู้ว่าการแบงก์ชาติรัสเซียนะครับเป็นคุณชื่อ เอลวิลานะครับผมเขาขอลาออกนะครับคือคนคนนี้เนี่ยเขาเป็นผู้ว่าการแบงก์ชาติมาหลายปีนะครับแล้วก็อยู่กับคุณปูตินมานานมากครับเป็น20ปีได้เลยแต่ว่าอยู่ๆเนี่ยมาขอลาออกก็คือไม่รู้ว่าเขา ไม่ไหวแล้วหรือว่ายังไงแต่ว่าคุณปูตินเขาไม่อนุมัตินะครับก็คือบังคับให้ทำต่อนะครับผม ก็คือว่าคนนี้เขาสำคัญจริงๆเนาะคุณปูตินเขาถึงไว้ใจนะแต่ว่าอยู่ๆมาขอลาออกเนี่ยคือไม่รู้ว่ามันแย่จนแบบ ไม่ไหวแล้วหรือเปล่าอันนี้นี่ไม่ทราบเนาะลองไปตามกันดูได้นะครับผมแล้วก็อีกเรื่องนึงเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่อง หลักๆคือเป็นเกี่ยวกับพลังงานใช่ไหมครับ ก็ ตอนนี้ทางยุโรปเนี่ยเขาเริ่มหาพลังงานทางเลือกอื่นแล้ว ก็คือเริ่มมีดีลกับทางอเมริกาใช่ไหมว่าจะส่ง LPG มาให้ยุโรปมากขึ้นนะครับผม เริ่มไปคุยกับกาตาร์นะครับผมว่าจะมีดีลก๊าซธรรมชาติจากกาตาร์เพิ่มมากขึ้นนะครับผมก็ยิ่งยืดเยื้อไปถ้ายุโรปเขาหาพลังงานทางเลือกที่อื่นได้พอแล้วเนี่ย ก็อาจจะโดนคว่ำบาตรหนักมากขึ้นนะครับผม แล้วก็ ข่าวต่อไปก็เป็น เรื่องS&P นะครับผม มีการลด อันดับนะครับของแบงก์ในไทยนะครับผม ก็ต้องไปดูนะว่าเขาเห็นอะไรเนาะ เราไปหาดูได้นะครับผม หลักๆก็เกี่ยวกับพวก เศรษฐกิจนี่แหละครับผมก็คือของเรา ไม่ได้ผลกระทบมากแต่ว่าเศรษฐกิจเรามันไม่ค่อยโตนะครับผม ก็มีการดาวเกรดลงนะเขาเป็นห่วงเรื่อง หนี้นะครับหนี้ที่ปล่อยกู้ในประเทศนะครับผม ก็ต้องไปดูว่า เป็นยังไงต่อนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่กลต.ครับห้ามไม่ให้ ร้านค้ารับคริปโตใช่ไหมจริงๆ เนื้อหาจริงๆเป็นอย่างนี้นะครับ คือร้านค้าทั่วไปสามารถรับได้นะครับ แต่ว่าไม่ให้ผ่านตัวกลางคือไม่ให้ผ่าน Exchange นะครับ คือถ้าเกิดรับเข้ากระเป๋าตัวเองอะรับได้เลย แต่ถ้ารับผ่าน Exchange เนี่ยรับไม่ได้นะครับ แล้วก็อีกข่าวหนึ่งที่เกี่ยวกับคริปโตก็คือเอลซัลวาดอร์ใช่ไหมครับ ปีที่แล้วเขาบอกว่าเขาจะออก หุ้นกู้นะครับผมพันธบัตรรัฐบาล เป็นบิตคอยนะครับ พอปีนี้เนี่ยกำหนดเนี่ยเขาจะต้องออกภายใน 15-20 มีนาเนี่ยสรุปแล้วออกไม่ได้เพราะว่า บิตคอยเป็นมันผันผวนมากนะครับผม ก็คืออันนี้เป็นข้อเสียหนึ่งนะครับของบิตคอยคือมันเวลาเราจะเอาไปใช้เป็นสกุลเงินจริงๆเนี่ย การที่อะไรจะเป็นสกุลเงินได้มันต้อง stable เนาะแต่บิตคอยเนี่ยมันผันผวนเกินไปนะทำให้ เวลาใช้จริงๆอาจจะใช้ยากนะก็ ไม่รู้ว่าเขาจะออกอีกหรือเปล่าแต่เขาคาดการณ์ว่านะฮะอาจจะออกอีกทีตอนเดือนกันยานะครับ ก็ต้องไปดูอีกทีว่าออกได้ไหมนะ ต่อไปเราก็มาดูแนวโน้มตลาดกันนะครับ แนวโน้มตลาดเราเริ่มที่ Exchange Reserve เหมือนเดิมนะครับ อาทิตย์ที่แล้วมีการดึงออกไปเยอะมากใช่ไหมครับ Supply จาก Exchange ก็อาทิตย์นี้ก็ยังไม่เติมกลับมาก็ยังอยู่ระดับเดิมนะครับ ก็คือไม่มีการเปลี่ยนแปลงโดยมีนัยยะอะไรนะครับหลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วมีการเก็บบิตคอยไปเยอะมากๆนะครับ ที่มีการเก็บมากๆส่วนหนึ่งมาจากเจ้าของลูน่าด้วยนะครับก็คือเขาประกาศว่าเขาจะซื้อบิตคอยจำนวน100ล้านดอลลาร์สหรัฐนะก็มีการทยอยซื้อไปบ้างแล้วนะครับผม อาจจะสังเกตได้จากราคาที่ขึ้นมาพอสมควรนะครับผม นะครับ เขาประกาศประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับก็ราคาก็ขึ้นมาแล้วก็มี อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ รัสเซียบอกว่าเขาอาจจะขาย น้ำมันเป็นบิตคอยน์นะก็คือตอนนี้มีแต่ข่าวบวกนะอาจจะสอดคล้องกับ อันนี้ด้วยนะครับอาจจะพอดีหรือเปล่าบังเอิญนะครับผม ก็ตอนนี้บิตคอยน์เนี่ย ก็ ตอนนี้น่าจะขึ้นมาแนวต้านประมาณสัก 45,000 ครับถ้าสมมติทะลุ 45,000 ได้ก็ อาจจะเปลี่ยนแนวโน้มจาก sideway เป็นขาขึ้นหรือเปล่านะครับผม ก็ไปลองวางแผนกันดูนะครับก็ตรงนี้เป็นจุดวัดใจนะครับว่าจะทะลุไหมนะครับผม เราไปดู ETH บ้าง ก็ ทรงคล้ายๆกันเลยนะครับผม ก็แนวต้านประมาณสัก 3,200 3,300 นะครับก็ ส่วนใหญ่ก็ไปคล้ายๆกันเนาะ มาดูทองคำบ้าง ทองคำก็ วิ่งเริ่มไซด์เวย์แล้วนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ขึ้นไปเยอะนะครับผม พอสงครามเริ่ม จะบอกว่าสงบก็ไม่ได้นะคือเริ่มนิ่งนะครับก็ทองคำก็เริ่มนิ่งตามนะครับ ว้าว ดูเงินเยนนะครับ จริงนี่เป็นโอกาสดีมากๆสำหรับใครที่อยากจะไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ เงินเยนอ่อนขนาดนี้น่าจะ ตั้งแต่ปี 2018 เลยหรือเปล่า2016 เนี่ยนะครับ ไปนู่นเลยนะ นานมากนะครับ ในรอบเกือบ กี่ปี 8 ปี เป็นโอกาสดีนะครับ ที่ใครจะเก็บเงินเยนตอนนี้นะครับ ก็ลองหาจังหวะเก็บดูนะครับ จริงๆตอนนี้ก็เก็บได้เลยนะเนี่ยถ้าใครตั้งใจจะไปเที่ยวอยู่แล้ว หรือว่า ตั้งใจจะไปทำอะไรเกี่ยวกับญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับ ก็ตอนนี้เป็นโอกาสดีที่จะเก็บเงินเยนนะครับ เงินบาทเราก็มา 33 ก็ กลางๆนะครับ ไปดูตัวอื่นบ้างVIX Index นะครับ เหมือนสงครามจบแล้วเลยเนาะ กลับมาที่ 21 แล้ว เหมือนสงครามจบแล้วเลยก็ไม่รู้ว่าจบจริงหรือเปล่านะ แต่ว่านักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยคลายความกังวลแล้วครับ ลองไปดู Avalanche บ้างนะครับAvalanche นี่ขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับ ก็ถ้าสมมุติ ใครเข้าแถวนี้นี่ก็ประมาณสัก เกือบ 50% ได้นะครับ ก็ถือเป็นเชนหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ ด้วยความเร็วด้วยความปลอดภัยนะครับผม ก็เป็นหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครจะลงทุนเนี่ยลองไปศึกษาเพิ่มนะครับ แล้วก็จุดตรงนี้เข้าก็อาจจะ ไม่ค่อยได้เปรียบเท่าไหร่เพราะว่าตลาดขึ้นมาพอสมควรนะ วันนี้เราก็ วิเคราะห์ตลาดประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ ต่อไปเป็นช่วงขายของนะครับผม ก็Phalain เราเป็นผู้ให้บริการบอท trading นะครับผม ก็มีบอท grid กับ rebalance ให้ใช้นะครับ เรามีเครดิตบอทให้ทดลองใช้ $1,000 นะมาลองใช้ดูได้นะครับ ถ้ามีคำถามหรือมีอะไรเนี่ยสามารถถามเข้ามาในเพจได้ หรือว่าอยากพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้การเทรดเนี่ยสามารถสแกน QR code ตรงนี้แล้วก็เข้าไปคุยเข้าไปถามได้นะจะมีคนคอยตอบให้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ